สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมาเลาะชมต้นไม้สวยๆงามๆนะครับดอกไม้ สวยๆแจ่มๆกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยู่แถวๆคลองสิบสี่คลองสิบห้านะครับ ตามมาโลด นี่นะครับตอนนี้ก็จะแวบๆแวบๆเข้ามาแถวๆนี้นะครับ ต้นมงต้นไม้สวยๆงามๆนะครับ อันนี้ก็คลองสิบสี่นะครับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับท่านผู้ชม แวะไปโลด โอ้
ของพี่
มีอะไรให้ดูไหมแถวนี้ อันนี้ก็ชวนชมพี่น้อยนะครับ เจ้าของไม่อยู่ จับให้หน่อย โอ้เวลาเจ้าของไม่อยู่นี่ก็ดอกไม้ก็สวยนะครับ ยกขึ้นรถสักกระถางดีไหม พี่น้อยเอ้ยไปไหนน้อ ตามไปเอาที่บ้านเด้อดูสิครับ สวยๆงามเลยนะครับผม แต่วันนี้ยังไม่มีเงินซื้อนะครับ มาจ้องๆไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ ที่นี่เขาก็มี ต้นไม้พันไม้สวยๆงามๆเยอะแยะเลยนะครับผม แต่วันนี้ขอเลาะดูอย่างเดียวนะครับ <laughs> วันนี้มาคนเดียวนะครับไม่เสียตังค์แน่นอนนะครับโอ้ ดีใจจัง
นกกระเจียวจะหน่อยไม่เอา
ดอกกระเจียวเหรอโอ้ จะดูดอกกระเจียวอีกแล้วโอ้ย
ไม่ต้องไป
ถอยถอยถอยไปเบิ่งดอกกระเจียวจากข้าวก่อน มองเห็นแวบๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับดอกกระเจียวบัวสวรรค์นะครับ สามต้นร้อยนะครับ พ่อใหญ่นุเอ้ยอยากได้มาเอาทางนี้เด้อสวยๆงามเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็คือลัดดาวันนะครับท่านผู้ชม ลัดดาวันเจ็ดสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ เพาะพันธุ์ไว้หลายๆเด้อพ่อใหญ่นุเอ้ยเดี๋ยวสิไปขอ มอนสเตอร่านะครับสวยๆงามกันเลยนะครับ ต้นละร้อยครับต้นละร้อย ร้อยเดียวครับขายกันถูกๆครับ โอ้เจอของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ย มีแววเสียตังค์นะแบบนี้ สวยๆงามกันเลยนะครับ
โอนได้นะโอนได้ แยกแต่อันนี้มันมีสองต้น
สวยงามกันเลยนะครับ
ต้นได้เลือกเอาไปแยกได้
อันนี้พันธุ์เดียวกันนะ
พันธุ์เดียวกัน
เวลาโตก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ชื่อ
สำหรับบอนสีตัวนี้ครับชื่อก็น่ากินมากนะครับสตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชม ไปกับบ่เคยเห็นคือกันชื่อ กำลัง ได้รับความนิยมจาก นักเล่นบอลสีนะครับท่านผู้ชม ทหารพราน สวยงามกันเลยนะครับ ถูกๆเองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับผมโอ้ ขอผ่านก่อนนะครับ สวยงามกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ดังๆหลายๆก็กำลังได้รับความนิยมนะครับท่านผู้ชม ยางดำก็ขายดีนะครับท่านผู้ชม กำลังได้รับความนิยมเช่นกันนะครับ อย่างคล้าตัวนี้ก็สวยงามกันเลยนะครับผม
อันนี้มันเป็นพิงสปอร์ต
แก้วสารพัดนึกนะครับโอ้โห สวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้เงินไหลแต่เขาจองแล้วสองต้น
อันนี้คุณแผนนะครับผมมีเยอะแล้วคุณแผนครับ <laughs> ปลูกไว้ไม่ได้แม่บ้านเขาไม่ให้ปลูกครับ
ห่อยังไงอ่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้
อันนี้นะสวยครับ
อันนี้แม่ค้าชอบค้าเลือกไว้
ขายเหมือนกันไหมมันมีตรงนี้สวย
สำหรับตัวนี้ก็ <laughs> ได้แค่มองนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับคุณผู้ชม นี่สวยๆเลยนะครับ พันหนึ่งร้อยกับพันสองร้อยนะครับ เจ้าของร้านก็ใจดีใจดีนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ พันสองเองนะครับไม่แพงเลย นะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ต้นไม้มงคลสวยๆงามๆมีให้เลือกทุกอย่างนะครับ สวนชวรัตน์นะครับ หรือว่าสวนโตสองนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม
อันนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ ไปสาม
ร้อยห้าสิบบาท
ดูสิครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้ามันเป็นต้น ไอ้ไอ้นี่เท่าไหร่อะคะเนี่ย
กิโลเบอร์กินกิโลเบอร์กินร้อยอันนี้ร้อย
เออ สองห้าหรืออะไรร้อยอะไร
ไอ้
เออตัวที่จับอะ
สามสอง สามร้อย
พระก็สวยมากเลยนะครับผม
เมื่อกี้สองสองห้า
ไหนอ่ะมันมีหลายตัวเลยว่ามันเห็น
เอาไปเลยลุง
สมใจปอง อันนี้ก็แก้วสารพัดนึกนะครับ ที่โดเปอร์กินนะครับร้อยห้าสิบบาทนะกระถางเล็กนะครับ ส่วนกระถางใหญ่ก็มีอยู่ด้านโน้นนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ <laughs> เจออะไรด่างๆลายๆรีบซื้อไว้นะครับเดี๋ยววันหน้าอาจมีราคานะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกๆการรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับปุณปูน